ครับ สวัสดีครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเที่ยวแก่งครับ 30 กว่าปีครับ จังได้พ้อแก่ง มื้อนี้มีโอกาสครับ สวยงามมากครับแก่ง เอาเดี๋ยวไปเบิ่งครับ นี่ครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านหาอยู่หากินครับตามลำน้ำมูล นี่คือแก่งคอนเลี้ยว เป็นอีกแก่งหนึ่งที่สวยงาม บริเวณกว้างขวางโขดหิน มีมากมายครับ แล้วแต่สิจินตนาการครับ ก้อนหินแต่ละรูปแต่ละทรงบ่เหมือนกัน อันที่แนมเห็นนั่นคือเกาะกลางน้ำเด้อครับเด้อ เกาะดอนเลี้ยว ปัจจุบันก็เป็นวัดเกาะดอนเลี้ยวครับ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นนิยมเอิ้นดอนใหญ่ครับ มีหาดทรายอยู่ข้างๆนะครับ ขาวๆนั่น ฝากฝั่งที่แนมเห็นคือฝากฝั่งของตำบลคันไร่ครับ ส่วนฝั่งที่ผมอยู่นี่คือของตำบลทรายมูล สมัยพ่อแม่ตายาย ระหว่างสองฝากฝั่งข้ามไปมาหาสู่กัน ใช้แก่งแห่งนี้ล่ะครับ เป็นทางสัญจรไปมา หาอยู่หากินร่วมกันสะดวกสบาย อุดมสมบูรณ์มาก ปลาน้อยปลาใหญ่มากมายหลายสายพันธุ์ มาร่วมกันวางไข่บริเวณแถวนี้ล่ะครับ แต่ผมเป็นเด็กน้อยบ่ได้แปนเอิดเติดจังซี่เด้อครับ นำเกาะแก่งหินนี่ครับ มีต้นไม้เกิดได้ครับ อย่างเช่นต้นผักกระโดนน้ำ ต้นไค ต้นผักกุ่ม ต้นเปือยน้ำ ผักมีสีส้มจากธรรมชาติตามฤดูกาล บ่อึดอยู่อึดกินครับ เว้ามากก็อยากมานอนแจ้งหาอยู่หากินคือเก่าเนาะครับ แต่คราวแต่กี้เต็มครับ กลางคืนมาแสงฟืนแสงไฟระยิบระยับ พากันก่อไฟแหน่ แสงไฟฉายแหน่ สมัยแต่ก่อนบ่มีดอกครับ หม้อแบตจังซี่ เบิดหลายก็ไฟฉาย ออกจากหั้นก็ตะเกียง ตะเกียงโคมเนาะครับ ไผจำได้แหน่ นี่ครับสายเบ็ดเพียกเบ็ดราวน้ำบกนี่จากครับ นี่ครับหลักฐานที่ยังหลงเหลือ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาภูมิปัญญาในการหากิน เพิ่นเอิ้นหลักจิบครับ แต่ตอนนี้ผุพังไป เหลือตอให้เห็นนิดเดียว ครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่กลางแก่ง เป็นร่องน้ำลึกครับ คำว่าลึกก็บ่แม่นลึกเสมอไป หม่องตื้นก็มีครับ ยามข้ามไปข้ามมาเฮาก็ไปหม่องมันตื้น มันเป็นเรื่องธรรมดาของแม่น้ำที่มีเกาะมีแก่ง ลึกบ้างตื้นบ้าง ยังมีมากมายหลายเกาะแก่งให้ชมครับ สิไล่ให้ฟังอีกครับ นี่ถัดไปที่แนมเห็นนี่ก็คือแก่งคันตอดอนเพิ่นเอิ้น ถัดขึ้นไปก็แก่งหมากเฟือง แก่งบ้านแก่งขาว ถัดขึ้นไปก็แก่งคันพับครับ บ่ไกลกันเลยครับ ต่อจากหั้นวัดดอนธาตุแล้วครับ บาดนี้วัดหลวงปู่เสาวัดสำคัญนะครับผม ไล่มานี่ยังบ่ทันเบิดเลยครับ ก่อนสิฮอดแก่งสะพือยังมีอีกอยู่ครับ บุญมาผลามี ถ้าฝนบ่ตกน้ำบ่ท่วมก่อนสิไปถ่ายมาให้พี่น้องชมครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม